ทีมกระเทยปะเนี่ยเราโดนกระเทยดักตบปะเนี่ย
<laughs>
ตัวกระเทยทั้งนั้นเลยอ่ะ
แล้วเราอะ
ไม่แต่
เราไม่ใช่เราตัวชายแท้เหรอ
ข้อเสียคือ
อุ้ยไม่ทันอ้าเสียมันอาเลยกู
เจ็บเอง
เข้ามาดิ
อุ้ยอ้าเสียใจ
ไปย่าง เอ้ย
ไปอยู่ล่าง
ไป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 
โอ้ยเป็นอะไรละเอ้าเอาอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยห่วงกูจัด
ศักดิ์ศรีของป่าไง
ไปลากกลับบ้านนะ
พี่ใครช่วยพี่นะพี่เดินอย่างนั้นนะ
มันแฟด โอ้ยโน้จะบังให้ สวยมาก
ตายสวย มันไม่บังให้พี่หรอกมันจะฆ่าไอ้ที่เนี่ย
กับปลูกต้นไม้เก่งเหลือเกินอีห่า
เออ
คือรีบแถบเกิน
อืมว่าละ
มันก็น่าอยู่กลางนะ กำลังขึ้นบน
สวย ขอบคุณมาก
มันก็น่าจะไซล่าหายเด้อ
โอเคครับ
ไม่ใช่
มันได้แค่นี้อะมันระยะมันแค่นี้นะห้วย
เฮ้ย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 แกจะเอาในป้อมเลยเหรอเฮ้ยเออ
อะไรอะ
ต่อให้ป้อมยิง1 เม็ด
อ้าวลาดกูอีก
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
โดดดิอันติ
นี่ นี่ โอ้ย
จะไปสู้ชายชาตรีได้ยังไง
นี่ไปแล้ว พูดของห่วย
วาย อะไรอ่ะ
เมื่อกี้กำลังพูดเลยพูดเพื่อนมาได้ไหมอ่ะแต่ตัวนี้หลุด เหี้ย นี่กูรู้อยู่ปะเนี่ย
อืม
โอเค
อุ้ยขวา ได้
หล่นมาก มันจะเอาในป้อมแล้วอะ
พี่อาร์ตี้เวล7ผมเวล4อยู่เลยพี่ ผมไปเลี้ยงหมีมา
อยู่ในนี้แน่เลย
ใช่พี่เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้อะไรไง
อ๋อนี่
อ่ะไม่กูเฉยอ่ะ
สามารถ
หืม เขามั่นใจเหรอว่าเขาจะทำให้จิงเกิดได้ขนาดนั้นละทีนู้นอะ
ไปนอนละฝันดีครับ
สวัสดีครับลุง
ครับ ต้องเอาจนได้เชื่อ
เปี้ยง
ตอนกูกลับบ้านด้วยบ้าจริง
เอ้า
<laughs>
อุ้ย
ไม่ตันพี่แบงค์แต่ตันกูคืออะไรอะ
พี่แบงค์ไหน
เออพี่อาร์ตี้
นี่คือว้าวคือ จิงตามไม่ทันอะ
ไอ้เหี้ยมาตันกูเฉยไอ้เหี้ยพี่อาร์ตี้อยู่อย่างนั้นไอ้เหี้ย งงเลย
บอกอีนี่เหรอมันมาซับเหรอก็คือสตันแม่ซับ เฮ้ยมันหกแล้ว
โอ้โหแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หืม
นี่ นี่
บนยังไงอ่ะ มอร์กาน่าอยู่หลังเด้อ
กดยับ
เห็นแล้ว
ไอ้นี่หายซาร่าหายนะ กลาง แอนกำลังไป
เอาสิมึงก็ต้องเดินไปทางนู้นอ่ะแล้วเพื่อนกูอยู่ตรงนั้นอ่ะ <laughs>
พี่มาแทงแล้ว
น่าจะไซร่าไปรับ
ปังเว้ยคือเป็นไงล่ะ
หายซาร่าหายนะซาร่าหาย
เนี่ยระวังนะแบบนี้
มอร์กาน่า
เอาสิเอาแล้วเอาแล้ว
ซาร่าหายเด้อซาร่าหายเด้อ
เอาอีกขวานี่ ไว้
ไม่ใครเอาอ่ะ
โอ้ยแม่เหี้ยขนาดนั้นละ
ปัง 400 อ่ะ
มันกำลังทำอะไรทำไมมันถึงเคลียร์คีป เอ้ยน่าสงสัยจริง
สวยคร
นี่เห็นไหัมล่ะ
บ
ในเลนไม่ได้แล้วก็เอานอกเลน
เออ
เฮ้ยอะไรอะไซร่ามาทำไมหรอ ใช้หมีเดินเข้าไปในพุ่มดิ กด R ให้มันเดินนำไปเลย
ไม่มีสแกนบอร์ดอะ เพื่อนจะได้อีกแล้ว
แท็บ
ยิงไป
ก่อนก่อนก่อน มีคิวแล้ว
มันกลัวมันไม่กล้าเดินมันกลัวเหยียบแท็บ ช่วยด้วยโอ้ยไฟลวก
ไม่มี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 มาไม่มีมา
โอ้ย
โอ้เสียดายไฟลวกอะเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กูไม่อยู่นะเพื่อนนี่แต่ว่าแฟด
ไปละเด้อกูไปละเด้อ
มิลิโอกู สุดจัด สุดเกินเกมเนี้ย ดีจ้ากด
เออคืออะไรอะ
ดิสให้แล้วคือ กด Subscribe สิ
ไอ้สองทีก็ได้นะอาร์ตี้บอก
กดสับตะไคร้
ใช่กด Subscribe สัก4 ทีอะไรเงี้ย
เอา
หายหมดเลยเฮียสับก็ได้
3 ทีก็ได้
กดไลค์สักสองกดไลค์สักสามสองทีก็ได้
ไม่กด 6 ทีอย่างเงี้ย
เพื่อ
เอ้าพี่ก็กดหลายๆครั้งไง
เอา 5 ทีก็ได้อะ
ไม่8 ทีไปเลย
ขอชอบเลขคู่อ่ะชอบเลขคู่อะได้ปะ
คนละคี่
ขอได้พูดได้ปะ
กดก็ได้กด report ไปจบ
คืออะไรอ่ะ
เออ
จบไป
ครั้งเดียวด้วยอันเนี้ย
เออครั้งเดียวเลยไปจบ
เฮ้ยทำไมกูล่ะ
ปัง เอา
เฮ้ยเอา
แล้วไม่กันด้วย
เฮ้ยน่ากลัว
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
อัง
อ๋อ
อะไรของมันวะ
ยิงอะไรวะเนี่ย
แล้วมันไม่ตายด้วยนะเมื่อกี้
เดี๋ยวเข้ามาทับเลนเหรอ
เออโคตรน่าเบื่อเลย โอ้ย
ซ้อมมึงดูคนป่าดเนี่ยคามาทับเลน
โอ้โห
คือฝั่งนู้นคือแบบ
คามาแทงปะหรือคามาเวท
ไปเรื่อยอ่ะเอ้ยจริง
คาม่าซับ
ไอ้ไซร่าไซร่าขึ้นบนนะไซร่าขึ้นบน
ซับ
เออครับ
support top lane ไง
วอ
นี่ลาอยู่ไปเว้ย
เขามั่นใจว่าจริงจะเกิดจริงจะเก่ง
แล้วจริงเกิดปะ
คือเล่นแบบนี้
ก็ดูที่พี่ Autty ไล่ดิ
เอาเลยเพื่อนเอาเลย
โคตรบาปเล่นคาม่าไอ้
ก็เล่นกันเป็น
กูยอมรับไม่ได้
มันตี้กระเท ยดูดิมึงดูตัวดิตี้กระเทยป่ะดูดิเนี่ยมองกันหน้าป่าไซล่า
มันก็น่าเปล่าแต่ว่า
จริงอย่างเงี้ย
โอ้ย
ไม่รับไม่ได้อะเล่นคาม่า
ไอ้ไซร่าหายนะไซร่าหายนะ
สู้ๆเพื่อนกูตีป้อมละบ๊ายบาย
กูจะเล่นคาม่า top lane กูว่าเล่นเฮอร์เบอร์ดิงเกอร์แม่งยังดีกว่านี้
แล้วก็บาปพอ
เหยียบแถบนะเหยียบแถบนะมึงเหยียบแถบนะ
ตั้งแต่ดีเจอตัวที่ไม่ค่อยเก่งคาม่าเท่าไหร่
ปัง
ว่าเฮอร์เบอร์มั้น
โอ ย
บาปน้อยกว่าใช่ไหมพี่
ทำไมมันง่ายจังเลยเอา
เนี่ยอันนั้นเร็วเลย
ก็แล้วแต่คนว่ะ
เออให้มันง่ายเหอะขอร้องล่ะ
อยู่ที่คนคนบาปเล่น
ให้มันง่ายบ้างนะ
อยู่ที่คน
safe safe มันรออะไรกันวะรอจริงเหรอ
เออ
ก็มันสู้ไม่ได้อะมันก็เซฟ
ไม่กูว่า
คือไซร่าก็ safe มากอะ
เขา เป็น support 4 คนเว้ยก็เลยเล่นอย่างเงี้ย
เออ นั่นแหละ
ไซร่าก็
จะให้จิงเกิด
safe
ไม่สนุกเลย
เอ้ย ว่าจะตายเองจะตายเองดูแล้ว
ไหวใช่ไหมไม่ไป
เอ้ยคุณนิวทำอะไรอะ
ไกล
สแต็กยังไม่ได้นะ
ตาหน้าขอให้เจออกเข้มๆนะ
สตันน่าจะเอาสตันว่าสแต็กอะ
เออตอนหน้าก็เลิกแล้วด้วย
ตอนนี้จบแล้วนอนเลย
อ้าว
น่ารักน่าอะไร
ทำไมอาจจะมีคนเล่นเหรอ
เอา พี่ Autty เขาจะนอนแล้วดิ
เอา
จะไปจะเล่นเหรอ
อะไรอ่ะสีชมพู
เออเกมผีไหมคนดูเยอะเนี่ย
ปัง
เกมผีเกมอะไรอ่ะ
สักสามชีไอ้ดอนสครีน
พี่ ป๊อกขนาดนี้พี่ <laughs> ตามไม่ตายอีกโห
เอาสตาร์เลยครับ
อุ้ยโอ้โห
เอาสตาร์เป็น
เลยครับเดินเดินเดินเลย
สปาร์โมอ่ะพี่ไม่มีใครอยากเล่นหรอครับเนี่ย
คือพูดชื่อนั้นแล้วมันก็มีชื่อขึ้นมา
อะไรไปล็อกพ่อมันเถอะเอา
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยพูดอะไรมัน digital footprint นะเว้ยเดี๋ยวเขามาดู
<laughs>
เฮ้ยเอาเหรอ
เขาไม่ได้พูดอะไรเลย
เออใช่ไหม
มาละกับปัน
อ๋อ
จริงเหรอ
ปัง
ปั๊มคืออะไรอ่ะ
แต่ว่าผมซื้อเดี๋ยวเดือนนี้กันนะ
ไม่ต้องพูดเหมือนในนายพี่เวลายิงเสียงอะไรพี่ต้องพูดว่าบะคุ้มเนี่ย
เฮ้ยรอดูเลยจ๊อบ
<laughs> โอ้โหโคตรลืมไปเลย
อุ้ยเชีย damage พันล้าน
เนี่ยเป็น เท่เนาะ
อะไร DLC เดือนหนึ่งออกแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยซื้อได้ไหม
มันสั่งซื้อล่วงหน้าไม่ใช่เหรอชอ
ก็ใช่
เขาว่าแถมโมเดลไอ้
เฮ้ยมีคน teleport
โอ้แต่มันซื้อราคาเป็นหมื่นเนี่ย
อะไรเนี่ยด้วยใช่ไหม
ไปไปเด้อ
โมเดลอะไรเนี่ย
เหยียบแถบเหรอเหยียบแถบทำไม
สูบปะสูบปะสูบปะทีนี้
ไปสกอตได้เนี่ย
อุ้ย
มันบังอยู่แล้ว
ตีทำไมวอลลีแบร์แม่นตีล่ะมึงแช่ป้อมได้ไม่เหรอ
อะ เอ้ย
โอ้เชี่ยเอ้ยมอร์กา
วะอะ
นี่ไงล่ะบริแบร์กูตายแล้วเนี่ย
น่า
ยังไงจริงจริงมันเอาแล้ว
โวยเอ้ยมอร์กาน่าไอ้สัส
สวยน่าสุดเลย
เอ้าหมีผิด
คืออะไรอะ
ทำไมมึงไม่แช่ป้อมวะ
โอ้ย
เออไอ้เหี้ยมึงที่มึงพูด
คืออะไรน่ะ ปัง
คิดอย่างเงี้ย3 วันแล้วครับ
ว้าย
อุ้ย
ไม่นะ
เอเปกอ่ะ
ว่า
กูแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันคูมันบังกู
อ๋อไอ้เหี้ยปิดไม่ให้เล่นเลย
เฮ้ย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 
เอาปิดแล้ว
เออ
อ้าว
<laughs>
สกิลเฟเกอร์ไงแล้ว
แล้วทำไมไม่เข้าวะ
จบ
นอนแล้วนอนเจอกัน
ไม่ดูเกมผีเหรอ
เหี้ยเกือบ
ไม่เอากลัว
โอ้
ผมนอนไม่หลับ
ตัวยิงเยอะมาก
โอ้กูจะตายเอง
โอ้ย มันโดนอะไรวะทำไมมันยิงไม่ออกวะ
มึงให้หน่อยดิมันอยู่ไหนแล้วนะ
อยู่กลางสาม
กลางสองปะ
ทิ้งอยู่ล่างอ่ะเปิดบาลอนได้ไหม
ได้นะ
ไออยู่กลางเสียนะ
จริงต้องว้าวกลับบ้านอ่ะถึงคุ้มเลย
กลางแทบหมดอ่ะ
คุณนิวอันติไล่ก็ได้นะ ให้มันมาใกล้ๆแล้วอันติไล่อะ สวยมาก
แม่งเอ้ยอีกแค่นิดเดียว
สโลแบบสโลมาก
ตาย
ไป
บีบลงล่างเลยบีบลงล่างเลย
ไปเลยเดี๋ยวดันกลางเอง เอาเอง
ไป
อะไรอีก
ไม่ติดแล้ว
กูโอ้ยหนืดแล้ว
โอ้ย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 มันจะตีใส่กูแน่
คุยเอ้ยคลิป
ว้ายเกือบตาย
ไปดิพี่กลับดิพี่กลับดิ
ไปเลย
เอา พี่แอนนี่ตายเหรอ
ใครไม่ใช่พี่ไม่ใช่กูตาย
นี่ตาย ตายแทนไอ้นี่ Caitlyn
สอนยากอะไรนะ พอจับแล้วได้แบบ เอาชีวิตรอดหน่อย
มอร์กาน่าแรงนะแต่เอามอร์กาน่าก่อน
เอ้ย อะไรอ่ะ
สวย
คืออะไรอ่ะ
สวยเอาลงมาเสิร์ฟเลย
ขอบคุณนะ
อาหารพร้อมทานมาแล้วครับ
ขอบคุณนะ
อิ่มเลย ตาย เอาไหม เอาไว้
ก็ปกติแหละก็ประมาณนั้นแหละ
เนี่ยไม่ดีดูทำได้ละ
หน่วย
ไม่
ไม่เอาหมีกระโดดเข้ามาทำไมไม่มา หมีกระโดดในวายไม่อยากคืน
ไม่เคยเล่นเลย
อาจจะหมีลงไงแล้วก็หมีเหมือนไม่เอาหมีตัวอะไรวะเอซี่
โผล่มากันเหรอ
เออเหมือนมอไฟอ่ะ ก็เวลาแอนนี่เรียกหมีมาใช่ไหมในวายลิฟอะมันจะ
โอ้
พุ่งออกมาเลยเหรอ
ตันอะ เหมือนมอไฟอะ
วายลิฟมันกะโหลกกว่าดิ
อุ้ยตีไกลมาก
ดึงไว้นะดันป้อมอยู่นะ
ว่าไอ้สัตว์เท่เรา
เอ้ยแล้วไม่โดดไปอ่ะเมื่อกี้
หนีนะ
โดดข้ามกำแพงได้ไม่ใช่เหรอ
เออ
แต่มันรู้เลยไหมล่ะ
เอามาหน้าอยู่นี่ลิงอยู่นี่ ไปแล้วระวัง
โอ้
ฟัน
เข้าหลัง
โอ้โห
เข้าหลังอ่ะ
กด QS คือไม่ไปเลยอะสตันตึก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 ต่อเลยอะรัวรัวรัว
โดนยิงเหนียวฟรีขนาดนั้น
เหี้ยมาก
ดวง คามา
ตัวมันเก่งอเราสู้ตรงๆไม่ได้อะ
คามา คามาคามาได้ปะ
เหี้ยตีโดนล่อนะ
ระวังนะ
กำลังไป
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ใครโดนล่อใครโดนล่อ
ระวังระวังนะพี่
มันแฟด
ทิ้งสัตว์ไปยัง
เหมือนจะยังนะ
น่าจะ ยัง
โอ้ยมีแต่ตัวคนตัวใหญ่ๆมองไม่เห็นตัวเอง
มาละ ใครจะเข้าเดี๋ยวก็ใส่โล่ให้
เปี้ยงอุ้ย
อุ้ยมาเนี่ยแฟนละ
น้องหมีมีตีป้อมมีตีป้อมมีตีป้อม
ไม่เอ๊ะ หมีเดินกลับไปทำอะไร
โอ้ย
ว่านะ
เชื่อให้ทุบไม่โดน
โอ้ยกลับมาแล้ว
โอ้ย ว้าย
เอา
ไปก่อนนะกูจะตาย
โอ้
โอ้ยไม่น่าเลยกู
เอานึกว่าไปแล้ว
หิวไงเขาหิวข้าวไง
<laughs>
จะออกใช่ไหมรอก่อน
พี่ใจเย็นนะอาจจะรอได้นะ เออสวย
อาจจะรอก็ได้แต่ยิงไม่หยุด บัฟปุ๊บคือแบบยิงปังปังปังกะละมังสักผ้า
เพื่อนแม่งช้ามากเลยคือถ้าเติมไม่ตายใช่
มีบอกว่า มี
ข้างหลังข้างหลัง
สวยมากคุณล้าได้
อ้าวอ้าว
ทำอะไรอีนี่ ปักปัก ปัก
อุ๊ยใจ
หมีวิ่งไปจัง ไปไปไป
ใส่โลนะน้องหมีนะ ไปใส่โลแล้วไป
เปียง เปียง อย่าห้ามนะน้อง
ไอ้มอนเตอร์เสือโลไป น้องหมีไปตีป้อม โอ้ย
มีเคลียร์เยอะมาก
เปียงเปียง
โอ้ย
แต่มิเลโอได้นะ
ก็เป็นนี่ไง จิตเหรอวะ
โอ้ย
เปียงอย่าตีอย่าตีขอตีหน่อย
โอ้ย
เปี้ยงเปี้ยง
เออ
จบ
ฮ่า
<laughs> เฮ้ยสนุกอ่ะ เอ้ยพอชนะแล้วสนุกขึ้นมาทันที